สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้มะลิก็ มาแจ้งข่าวลายเส้นตัวเลขโชคลาภนะคะ มาเร็วไปเร็วนะคะ วันนี้มาเร็วไปเร็วนะคะท่านผู้ชม วันนี้มะลิก็ ขออนุญาตมาแจ้งข่าวลายเส้นตัวเลขโชคลาภนะคะ มาเร็วไปเร็วนะคะขอขอแจ้งเตือนเกี่ยวกับลายเส้นตัวเลขโชคลาภนะคะ เพราะว่า คือช่วงนี้นะคะทางช่องมะลินะคะ เวลาที่ มะลิลงคลิปนะคะท่านผู้ชมก็อาจจะไม่เห็นนะคะ ก็เลยลองมาไลฟ์สดดูนะคะ ว่าท่านผู้ชมจะเห็นไหมนะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเหมือนคลิปที่มะลิลงไปก่อนหน้านั้นจะโดนปิดกั้นอะไรประมาณนี้นะคะ หลายท่าน เอฟ ซี หลายท่านก็ ทักมะลิเข้ามานะคะ บอกว่า คลิปไม่แจ้งเตือนนะคะ คลิปไม่แจ้งเตือนมะลิก็เลยลองมาขออนุญาตไลฟ์สดดูนะคะ ว่าท่านผู้ชมจะเห็นไหมนะคะ คือคลิปก่อนหน้านั้นไม่ไม่แจ้งเตือนนะคะ หลายท่านก็ ทักเข้ามาในไลน์นะคะ ถามมะลิเข้ามาว่าไม่เห็นคลิปนะคะ คลิปไม่ขึ้นไม่ไม่แจ้งเตือนนะคะก็วันนี้ก็เลย มาขออนุญาตไลฟ์สดนะคะ เพื่อให้ท่านผู้ชมว่าก็ลองดูว่าท่านผู้ชมจะเห็นมะลิไหมนะคะ หลายคลิปที่มะลิลงไปนะคะ หลายท่านก็ทักเข้ามาว่าไม่แจ้งเตือนนะคะ มาวันนี้ มะลิก็จะมาแจ้งข่าวเกี่ยวกับ ลายเส้นตัวเลขโชคลาภปู่ฤาษีวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับอะไรหลายอย่างนะคะ ที่จะมาพูดให้ เอฟ ซี ฟังนะคะ เพราะว่าหลายท่านก็ทักเข้ามานะคะ หลายท่านหลายคนก็ทักเข้ามา เกี่ยวกับโชคลาภวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ โชคลาภปู่ฤาษีนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ถือว่าใกล้ถึงวันโชคลาภเข้ามาแล้วนะคะ ท่านผู้ชมฟังให้จบคลิปได้จะดีมากนะคะ เพราะว่าวันนี้มะลิมีอะไรอยากจะมาพูดให้ท่านผู้ชมฟัง เกี่ยวกับ ปู่ฤาษีวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ เพราะหลายท่านก็ถามเข้ามาบ่อยนะคะมะลิก็จะขออนุญาตพูดในคลิปนี้เลยนะคะ อาจจะไม่ได้ตอบไลน์กลับทั้งหมดนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เกี่ยวกับลายเส้นตัวเลขโชคลาภนะคะ ก็ขออนุญาตเท้าความนิดนึงนะคะ สำหรับโชคลาภตัวลายเส้นตัวเลขโชคลาภปู่ฤาษีวัดสว่างธรรมบันดาล งวดสิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะก็ถือว่า ปู่ก็มีความแม่นยำเกี่ยวกับลายเส้นนะคะ ปู่ท่านเขียนถูกนะคะเกี่ยวกับลายเส้นแต่ว่า มะลิ ก็ แปลไม่ถูกนะคะเพราะว่าก็มี เอฟ ซี ท่านผู้ชมบางท่านมองเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภนะคะเป็นหกเจ็ดเก้านะคะอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ตัดเล่นก็มีโชคลาภนะคะแต่สำหรับ Admin ก็แปลไม่เข้านะคะแปลไม่เข้านะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ขออนุญาตนิดนึงนะคะท่านผู้ชมจำได้ไหมคะ <laughs> ถามตรงๆเนาะลายเส้นตัวเลขโชคลาภงวดวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมานะคะสิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาวันนั้นปู่ท่านไลฟ์สดนะคะท่านไลฟ์สดเป็นเวลากลางคืนนะคะท่านผู้ชมจำได้ไหมคะ ปู่ท่านพูดถึงวัตถุมงคลรุ่นแรกเนาะเป็นตะกรุดนาคราชนะคะปู่ท่านย้ำว่า เป็นตะกรุดรุ่นแรกรุ่นหจกนะคะรุ่นนั้นนะคะรุ่นหจกก็คือ ห้าเจ็ดเก้านะคะหรือว่าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะตอนนั้นท่านก็พูดบ่อยนะคะ ท่านผู้ชมจำได้ไหมเนาะวันนั้นที่ปู่ไลฟ์สดนะคะ ตะกรุดรุ่น สอนะคะรุ่นรุ่นนาคราชนะคะแล้วก็รุ่นแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะหมายความว่า รถเกิดอุบัติเหตุก็คนก็ไม่เป็นไรนะคะท่านก็พูดถึงนะคะแล้วก็พูดถึง ล็อกเก็ตเหรียญปู่ย่าทาเสด็จนาคราชนะคะที่มอบให้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะคะตอนนั้นก็ออกสองแปดนะคะ อ่าก็อาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นนะคะ ยังไงก็ตามนะคะเพราะว่าเวลาปู่ฤาษีท่านพูดอะไรท่านผู้ชมก็พยายามฟังให้จบคลิปได้จะดีมากนะคะ ก็ เพราะว่าบางท่านก็อาจจะมีโชคลาภนะคะท่านผู้ชมทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่ดวงวาสนาจริงๆนะคะ สำหรับ เลขโชคลาภปู่ฤาษีนะคะ เวลาท่านเมตตานะคะบางทีมะลิก็จำไม่ได้นะคะแต่ว่าก็มี เอฟ ซี ทักเข้ามานะคะบอกว่ามีโชคลาภนะคะก็เล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะคะ หมายความว่าเวลาที่ปู่ท่านพูดอะไรก็ท่านผู้ชมก็ลองจับจุดให้ดีๆนะคะเวลาท่านพูดอะไรนะคะก็อาจจะเป็นโชคลาภก็ได้ประมาณนี้นะคะ มะลิขออนุญาตพูดถึงลายเส้นตัวเลขโชคลาภปู่ฤาษีวัดสว่างธรรมดานนะคะ ก็สำหรับมะลินะคะก็ตามให้ท่านผู้ชมนะคะพยายามติดตามปู่ฤาษีให้ตลอดนะคะเกี่ยวกับลายเส้นตัวเลขโชคลาภนะคะ เกี่ยวกับอะไรหลายอย่างนะคะก็ขออนุญาตตอบในคลิปนี้เลยนะคะ ขออนุญาตตอบในคลิปนี้เลยนะคะมะลิก็จะตามให้ทุกอย่างนะคะแล้วแต่ปู่ท่านจะเมตตานะคะ เบื้องต้นมะลิก็ได้กราบเรียนถามปู่ท่านเกี่ยวกับลายเส้นตัวเลขโชคลาภนะคะเกี่ยวกับ เลขเทียนน้ำมนต์นะคะเกี่ยวกับปริศนาโชคลาภนะคะมะลิก็ กราบเรียนถามท่านแล้วนะคะท่านก็บอกว่าพยายามติดตามไว้นะคะ ปู่ท่านบอกว่าพยายามติดตามไว้นะคะท่านก็ไม่พูดอะไรนะคะ มะลิก็ขอแจ้งให้ท่านผู้ชมได้รับทราบเป็นเบื้องต้นนะคะ มะลิก็จะพยายามตามให้ตลอดนะคะให้เข้าใจอย่างนั้นนะคะ วันนี้มะลิก็มาอธิบายให้ฟังนะคะเพราะว่า เอฟ ซี บางท่านหลายท่านก็ ถามมาเยอะนะคะทักเข้ามาทางไลน์เยอะก็เคยก็ ก็เลยขออนุญาตลงในคลิปนี้เลยนะคะ บางทีมะลิตอบคอมเมนต์ไม่ไหวนะคะ <laughs> ยังไงนะคะท่านผู้ชมถ้าปู่ฤาษีท่านเขียนตัวเลขลายเส้นโชคลาภนะคะหรือว่า อะไรหลายอย่างที่ท่านเมตตาให้ด่วนนะคะที่ท่านเมตตาให้ด่วนมะลิจะลงให้ดูทันทีนะคะท่านผู้ชมก็พยายามกดติดตามไว้นะคะแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามคลิป YouTube ตรงที่ช่องมะลิว่ากดติดตามทั้งหมดนะคะท่านผู้ชมจะได้เห็นทุกคลิปที่มะลิลงนะคะ เพราะว่า เหมือน YouTube จะมีการปรับเปลี่ยนอะไรสักนิดหน่อยนะคะบางท่านก็อาจจะไม่เห็นนะคะให้กดติดตามแบบทั้งหมดนะคะท่านผู้ชมก็จะได้เห็นคลิปที่มะลิลงทั้งหมดนะคะ ยังไงถ้าถ้าปู่ท่านเมตตามะลิก็จะลงให้ดูทันทีนะคะก็พยายามตามให้ตลอดนะคะท่านผู้ชม ก็พยายามตามให้ตลอดนะคะก็ให้เข้าใจตามนี้นะคะ มะลิก็ ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะเพราะว่า หลายวันมานี้มะลิก็ลงคลิปไปเหมือนเหมือนโดนปิดกั้นนะคะท่านผู้ชมเหมือนคลิปมันโดนปิดกั้นมะลิก็เลยมาขออนุญาตไลฟ์สดว่าท่านผู้ชมจะเห็นมะลิไหมนะคะ สำหรับลายเส้นก็ใกล้วันเข้ามาแล้วนะคะมะลิก็แจ้งทุกท่านตรงนี้เลยนะคะถ้าปู่ท่านเมตตามะลิจะลงให้ดูทันทีเลยนะคะถ้าปู่ท่านเมตตามะลิจะลงให้ดูทันทีเลยท่านผู้ชมก็อย่าพลาดเด็ดขาดนะคะห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ วันนี้ก็ หากมะลิผิดพลาดประการใดนะคะก็ ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะมาไวไปไวนะคะมาไวไปไวนะคะท่านผู้ชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ